สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้มาเอาใจคนต้องการมีบ้านในรูปแบบของทาวน์โฮมราคาสบายกระเป๋าครับ กับโครงการบ้านใหม่ 2 พุทธบูชา 36 ซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ราคาถูกกว่าหลังอื่นชัวร์ครับ โครงการจะตั้งอยู่บนถนนพุทธบูชาซอย สามสิบหก ครับ ซึ่งก็ไม่ไกลจากถนนพระราม 2 ใช้เวลาเดินทางเพียงไม่กี่นาทีก็ถึงพระราม 2 ครับ และตรงนี้ยังสามารถไปทะลุออกถนนประชาอุทิศได้อีกด้วยครับ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม สาม ชั้นครับ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สิบเก้าจุดสี่ ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยตัวอาคาร หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร แบ่งออกเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง โถงรับแขก ครัวด้านใน ครัวด้านนอก และที่จอดรถจอดได้หนึ่งคันครับ เมื่อเข้าสู่ภายในตัวบ้าน ชั้นล่างจะเป็นโถงรับแขกครับ มีครัวด้านในและครัวด้านนอก ซึ่งด้านนอกนั้นมีการทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วครับ และมีห้องน้ำบริเวณล็อบบี้ครับ เดินขึ้นบันไดมาบริเวณชั้นสอง บนชั้นนี้จะมีห้องนอนสองห้องและห้องน้ำหนึ่งห้องครับ ใช้วัสดุปูพื้นลามิเนตลายไม้สวยงามครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งทางด้านขวามือ ห้องนี้จะอยู่ทางโซนฝั่งด้านหน้าบ้านครับ ในห้องนอนห้องนี้จะมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ สามารถมองลงมาด้านหน้าบ้านเห็นบริเวณที่จอดรถครับ ถัดมาจะเป็นห้องนอนห้องที่สองครับ ซึ่งห้องนอนที่สองนี้จะอยู่ติดกับห้องน้ำ ห้องนอนทั้งสองห้องบนชั้นที่สองนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันครับ ในส่วนของชั้นที่สามนี้จะเป็นในส่วนของ Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ครับ ซึ่งบนชั้นที่สามนี้จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องเต็มๆพื้นที่ พร้อมกับมี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวครับ เราจะสังเกตได้ว่าบนห้องนอนชั้นที่สามนี้จะไม่มีประตูปิดกั้นครับ เพราะเขาได้ออกแบบประตูปิดกั้นเอาไว้ตั้งแต่ในส่วนชั้นที่สองก่อนเดินขึ้นบันไดมาเรียบร้อยแล้วครับ ทำให้พื้นที่ชั้นสามนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวพอสมควรครับ โครงการบ้านใหม่ 2 พุทธบูชา 36 นี้ บริหารโดยบริษัท Land and House จำกัดครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของบ้านที่อยู่อาศัยที่ผู้คนต่างให้การยอมรับเป็นอย่างมากครับ คุณผู้ชมที่สนใจบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อผมได้ตามคอนแทคที่ขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนี้ครับ และก่อนจากกันไปอยากให้คุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เผื่อในครั้งต่อไปผมมีบ้านสวยๆที่ไหนเข้ามา คุณผู้ชมจะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ